สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง จะมีลักษณะแบบใดบ้างนั้นเชิญรับฟังครับ จุดประสงค์ของการศึกษา เพื่อศึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง ในทุกๆวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในทางทิศเดิมอยู่เสมอ และเมื่อถึงเวลาตอนเย็นดวงอาทิตย์ก็จะตกในทางทิศเดิม มนุษย์อย่างเรานั้นจึงเรียกทิศในยามดวงอาทิตย์ขึ้นว่าทิศตะวันออก และเรียกทิศในยามดวงอาทิตย์ตกว่าทิศตะวันตก การขึ้นตกของดวงอาทิตย์ในสมัยก่อน เรายังคงมีความเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็เพิ่มพูนมากขึ้น ทำให้ทราบว่าแท้จริงแล้วโลกของเราหมุนรอบตัวเองพร้อมๆกับโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเวลาเดียวกัน เมื่อเรามองโลกจากด้านบน โลกของเราหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก เป็นผลทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกไปยังทิศตะวันตก ซึ่งปรากฏการณ์นี้เราจะเห็นอยู่ในทุกๆวัน ไม่เพียงแต่ดวงอาทิตย์เท่านั้นที่ขึ้นทางทิศตะวันออก ยังมีดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ หรือดาวฤกษ์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกเหมือนกัน ซึ่งเกิดจากโลกของเราหมุนรอบตัวเองทั้งสิ้น เมื่อพิจารณาเมื่อเราอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรและโลกยังคงหมุนรอบตัวเอง เวลา 6 นาฬิกาเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกดังรูปตำแหน่งที่ 1 เมื่อเวลาผ่านไป 6 ชั่วโมง เราจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะ ซึ่งเป็นเวลา 12 นาฬิกาดังรูปตำแหน่งที่ 2 เมื่อเวลาผ่านไปอีก 6 ชั่วโมง เราจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นเวลา 18 นาฬิกาดังรูปตำแหน่งที่ 3 เมื่อเวลาผ่านไปอีก 6 ชั่วโมง เราจะอยู่ในรูปตำแหน่งที่ 4 ซึ่งก็คือเวลา 24 นาฬิกา และสุดท้ายโลกจะหมุนรอบตัวเอง แล้วกลับมายังตำแหน่งที่ 1 เหมือนเดิมในทุกๆวัน ดังนั้นทิศจึงติดอยู่กับโลกเช่นเดียวกับเรา เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกในช่วงเช้าทำให้โลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จนถึงช่วงเย็นเราเรียกช่วงเวลานี้ว่าเวลากลางวัน และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในทางทิศตะวันตกไปจนถึงเช้าวันใหม่ เราเรียกช่วงเวลานี้ว่าเวลากลางคืน สรุปปรากฏการณ์ที่เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง 1. เกิดปรากฏการณ์การขึ้นตกของดวงอาทิตย์และดวงดาว 2. เกิดทิศ 3. เกิดเวลากลางวันและกลางคืน 4. เกิดผลโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิต บทเรียนเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองมีเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ